วันนี้ได้ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณสุธรรมนะเห็นว่ามาหลายทีแล้วเห็นมีเขียนเมนูมาเองเลยว่าเราจะทานอะไรบ้างใครเป็นคนเลือกมา
คุณสุธรรมเขาเป็นคนเลือกค่ะ เลือกเองกับ
ผัดขิงผัดพริกขิง ผัดกะเพราอ๋อก็จดมาเองเลย
อ่า เขาเป็นไตเสื่อมขั้นสี่อายุแปดสิบห้าแล้ว
พอคนไข้เลือกเองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอิสระในการเลือกเพราะนั้นเขาจะรับผิดชอบในการกิน
ใช่
<laughs> ถูกไหม
ใช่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 
ถ้าเราเลือกให้บังคับเนี่ยมันจะไม่อาจจะไม่ให้ความร่วมมือ
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่ากินมาแล้วหลายรอบ
คืออย่างนี้เขาทำงานอยู่ต่างประเทศ อันเนี้ยเอามาเราก็จะเอาพกไป
แล้ว หมายถึงว่าพกอาหารเราไปต่างประเทศ
อ่าใช่ใช่
แล้วเอาไปทีกี่ถุงกันเนี่ย
สามสิบเขาทานคนเดียวถุงหนึ่งสองมื้อแล้วทีนี้ต้นปีเนี่ยไม่มีเวลาอาหารที่เอาไปก็หมดแล้วพออาหารไม่พอเขาก็ไปทานปลาแซลมอนวันหนึ่งอะตอนเย็นๆมันจะนั่งทานทานทีเป็นถาดหนึ่งใหญ่ๆเงี้ยทุกวันทุกวันค่าไตขึ้นจนมาวัดที่เมืองไทยก็ตกใจเราก็เค้นว่าไปทานอะไรมาแรกๆก็ไม่บอกนะ
อืมทำอะไรมา อ่า อ่า
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเลยยอมบอกว่า <laughs> ปลาแซลมอน
ไปกินปลาแซลมอนมาเป็นไตนะแซลมอนห้ามทานนะจากที่ดีขึ้นนะอาจจะบานปลายได้นะ
ใช่ค่ะ ก็เลยบังคับให้มาสั่งอาหารนี้ไม่ให้กินอาหารอื่นอีก
อืม ค่ะ
ช่วงที่มานั่นน่ะ drop ลงแล้วก็ให้ทานอาหารได้สี่วัน ไปวัดค่ามาค่าไตก็ดีขึ้นมาอ่า
ค่อยดีขึ้นสี่วันเห็นผลเลย
ใช่สี่วันเอง
อ๋อ แล้วรู้จักทางเราได้ยังไงคะ
เพื่อนของลูกสาวนี่แหละ แม่ของเขาเป็นเขาก็ซื้ออาหารที่นี่แหละ แม่เพื่อนทานแล้วโอเคดีขึ้นอ่ะเขาก็เลย
อืม
search ทางเน็ตดูพอบอกว่าใกล้บ้านหม่าม้าบอกมาเลยมาเลยตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะก็เลือกเป็นโปรตีนปลาบ้างไข่ขาวบ้างก็คืออย่างน้อยก็เป็นระยะสี่ก็ยังพอรู้ว่าไม่ควรจะกินหมูกินไก่กินเนื้อ <laughs> มันก็อ่ยู่ที่โภชนาการตอนนี้เขาระยะสี่มันต้องมีถึงห้าแล้วก็ไปถึงไปฟอกเพราะนั้นสี่นี่ถือว่ายังไม่ได้แย่มาก
ใช ค่ะ
แล้วก็ระยะห้าที่เราเคยดูแลเนี่ยก็ยังดีขึ้นนะคอยกลับมาเป็นอยู่ระยะสี่ได้อย่างน้อยก็มีทางเลือกว่าให้เราดูแลสุขภาพดีขึ้นขอบคุณมากค่ะที่แวะมาทานอาหารของเราแล้วก็ดีขึ้นเราก็ดีใจแล้วถ้าลูกค้าที่อยากจะทานอาหารกรณีเป็นโรคไตเงี้ยเราจะสามารถจัดโภชนาการตามรายคนก็แค่เอาผลเลือดมาแล้วเราก็ใช้อายุนะคะเพศน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็จะดูว่าเป็นไตระยะไหนมีโรคร่วมอะไรเปล่าแล้วก็จะจัดอาหารตามโภชนาการรายคนคำนวณให้เลยเป็นตัวอย่างนะว่านี้แวะคุยกับลูกค้านะว่าเป็นยังไงบ้างขอบคุณค่ะ
อืม อ่ะ อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ